สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมากันอีกแล้วนะคะ
สวัสดีครับ
เราสองคนกับรายการครัวตัวเอค่ะ
ครัวตัวเอ โรคเอดส์นั้นเราป้องกันได้
ค่ะ ป้องกันได้
พูดถึงเขาเคยพูดกันว่าเรื่องโรคเอดส์กับอุบัติเหตุเนี่ย
ค่ะ
บางทีโรคเอดส์เนี่ยถ้าเราไม่ไปหามันรับรองไม่เป็นแน่
ค่ะ
แต่อุบัติเหตุเนี่ยบางทีเราไม่ได้ไปหามันนะเราอยู่เฉยๆอุบัติเหตุมันก็มาหาเรา
นี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้
ดังนั้นโรคเอดส์เนี่ยป้องกันง่ายกว่าอุบัติเหตุเยอะครับ
สุดแต่ว่าจะป้องไม่ป้อง
อื
บางคนไม่ป้อง
ม ก็เกิดปัญหาขึ้น
ก็แย่ไปนะเพราะนั้น
แต่สองคู่นี่ไม่รู้เขาเป็นหรือเปล่า
ว้าย <laughs> เขาไม่เป็นหรอกเขาเป็นตัวร้ายเอาแบบร้ายหญิงก่อนคู่แรกคุณโอ๋รุ่งระวีกับคุณเอ๋พรทิพย์ค่ะ ทั้งคู่ก็ไปอยู่ที่มาม่าเป็ดพะโล้โฉมใหม่และมาม่าโอเรนทัลคิชเช่นค่ะ
ครับแล้วร้ายชายนะจ๊ะ
ร้ายชายรออยู่แล้วคุณต่อเรืองฤทธิ์กับคุณเอเอปัญญาพล
ครับ
ทั้งสองไปอยู่ที่มาม่าเส้นโฮลวีตรสหมูพริกไทยดำเอาร้ายหญิงก่อนไหม
ดี
อยากจะถามอะไรเขาล่ะ
ชอบรับประทานอะไรจ๊ะเอ๋
หนูทานได้ทุกอย่างเลยค่ะ
เหรอฮะ
ทานมันลงมันแรงทุกอย่างทานหมดเลย
ฮะ คุณโอล่ะโอทานไหม
ชอบค่ะชอบอาหารรสจัดๆอะค่ะ
เออแล้วแมลงทานอย่างเขาไหมฮะ
ทานค่ะทานชอบหนอนรถด่วนนะคะพอดีโอเป็นคนเชียงใหม่อะค่ะที่เชียงใหม่
เออ อุ้ยตาย อ๋อ
อ๋อ
มีค่ะ
เชียงใหม่รถด่วนเยอะมาก
เหรอ
ใช่ค่ะ
เออ
ร้ายฝ่ายชายล่ะ
อ่ะเป็นไงคะคู่นี้ผู้ชายเชื่อไหมให้เดาแล้วว่าทำกับข้าวไม่เป็นเป็นมั้ยคุณต่อ
โอ้ย
เป็นครับ
ต่อท่าทาง จะชอบ
ส่วนมากต่อบอกเป็นเนี่ยเป็นแล้วหัวเราะเป็นอะไรทำอะไรเป็นทำอะไรอร่อย
หั่นพงหั่นผักเป็นครับ
อ๋อ
อ๋อหั่นผักเป็นแล้วปรุงละ
เชื่อคุณไหม ปรุงพอพอได้ครับแต่ไม่รู้ว่าคนอื่นจะทานได้ไหมแต่เองก็ทานได้ครับ
พอได้ ประเภทไหน
ประเภทก็มีพวกยำยำมีพวกผัดมีอะไรเงี้ย
นั่นไงเราว่าแล้วต้องเป็นพวกผัก อุ้ยวันนี้ร้ายทั้งสี่คน
<laughs>
ครับ
เดี๋ยวได้แสดงฝีมือแต่ว่าก่อนจะไปถึงรอบนั้น ต้องมาตอบคำถามจากเราก่อนซึ่งเราจะพาไปเที่ยวหลายๆที่เลยวันนี้จะเป็นที่ไหนเชิญเลยค่ะ
งั้นเราไปหาคำถามกันเลย ครับ เชิญเลยครับมาอยู่ตรงนี้นะครับพิธีกรอยู่ที่นมข้นหวานตรามะลิขาวข้นหวานมัน
และคำถามของเราในรอบนี้สนับสนุนโดยเป๊ปซี่เต็มที่กับชีวิตค่ะ ทางรายการเนี่ยนะคะเคยพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกัมพูชามาแล้วครั้งหนึ่งนะคะคุณอิงกับคุณเอกโอ้โหพาไปทัวร์
ครับ แล้ววันนี้เขาจะพาเราไปเที่ยวที่ไหนอ่ะ
พากันไปแล้ว วันนี้ไปกันอีกเราจะไปที่เสียมเรียบประเทศกัมพูชานะคะมีเรื่องราวเกิดขึ้นที่นั่นมากมายอาหารอร่อยที่เที่ยวเยอะแยะเขาบอกครั้งหนึ่งในชีวิตต้องไปกัมพูชา
โอ้โห ต้องไปที่เสียมเรียบนี่ด้วยกันสวยงามมากตอนนี้คุณอิงกับคุณเอกรออยู่โน่น
นะคะ รออยู่แล้วไปเลยค่ะ
ไปหาคุณอิงกันเลยครับ
สวัสดีครับพี่ตาพี่นนท์
สวัสดีครับพี่ตั๊กพี่โนต
อ่าตอนนี้ครั้งนี้นะครับเราก็ยังอยู่ที่
ที่เดิม
เสียมเรียบนะครับ ประเทศกัมพูชา
ประเทศกัมพูชาครับอืม
ครั้งนี้นะครับจะต้องไปปราสาทหินนะครับถ้าไม่มาปราสาทหินนี่ถือว่าไม่ได้มาถึงเสียมเรียบนะครับพี่แล้วเราจะไปปราสาทที่ไหนก่อนมีตั้งสามสี่ร้อยปราสาทพี่
ถูกต้องครับ ก็เรายังไม่ โอเคงั้นหันไปเลยครับเดี๋ยวเลือกเชิญเลือกเลยครับอ่าเอาไหม
ครับ เอ อ ช่วงหยุดอยู่ที่ครับอันขวามือสุดครับเพราะว่าส่วนมากคนที่มาที่นี่เขาชอบไปนครวัดนครธมกันแล้วมันมันแบบว่ามันทั่วๆไปไปอันนี้ดูมันแปลกประหลาดล้ำกว่าคนอื่นดีอะพี่
อันนี้เหรอครับ ครับ ใช่ ทำไมผมคิดว่าแปลกครับอ่า
เพราะว่าสีมันดูสีมันสีเป็นอย่างนี้จริงเลยว่ะพี่สีสีชมพูอะไรอย่างนี้เลยเหรอเหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าเขาชื่อปราสาทหินสีชมพูครับคนไทยเรียกปราสาทบรรทายศรีครับแปลว่าป้อมป้อมแห่งสตรีครับ
เออเออพูดแล้วก็อยากไปพี่
ฟังแล้วอยากรู้รายละเอียดเลยใช่ไหม
ใช่ครับมากับพี่นี่ได้ดูของดีของแปลกมากเลยพี่
งั้น งั้นเราเอาไงดีเราขึ้นรถก่อนไหมเดี๋ยวพี่อธิบายในรถนะ
ครับได้ครับ โอเคครับพี่
อ่า
โหพี่อิงครับ
ครับ
ดูเลยครับ นี่สีเขาเป็นสีชมพูจริงๆนะครับสีเขาไม่ค่อยเหมือนปราสาทหินที่อื่นเลยเนาะที่อื่นก็จะเป็นแบบสี
ที่อื่นออกเทาๆหน่อยนะอืมอืมใช
เอ่อน้ำตาลแก่บ้างดำไปเลยบ้างแต่นี่เป็นสีชมพูเลยนะเนี่ย
่ แล้วเนื้อละเอียดยิบเลยเนอะอืม
อืมเขาเรียกอะไรนะครับ
อะไรครับก็ปราสาทหินทรายสีชมพูครับอืมแล้วแล้วดูลวดลายจำหลักสิเห็นไหมบนหินทรายเนี่ยงดงามอ่อนช้อยประณีตเป็นที่สุดเลย
หินหินอะไรนะ อ๋อครับ ครับ โอ้จริงๆด้วยอ่ะ
อืม ใช่ไหม้
โอ ยเอาซะความแข็งกระด้างของหินนี่อายไปม้วนต้วนไปเลยนะครับ
เห็นไหมดอกไม้ก็เป็นดอกดอกเป็นกลีบเลยแล้ว
จินตนาการไปไม่ถึงเลยเนี่ยว่าเขาใช้เครื่องมือเครื่องไม้อะไรทำเนอะในสมัยเมื่อ เท่าไหร่แล้วเนี่ยเกือบพันปีแล้วเนาะ
เนี่ยเราก็ไม่รู้นะที่ว่าเป็นโลหะนะแต่ไม่รู้ว่าเป็นเครื่องมืออะไรนะ
เออ โอ้ตายสุดยอดจริงๆเลยอ่ะ
มันสวยงามมากจนนักประวัติศาสตร์ก็จัดแยกเป็นศิลปะแบบบรรทายสีหรือบันเตียสเรยเลยนะแยกมาต่างหากเลืยแล้วเขาเขาตั้งฉายาว่าเป็นรัตนชาติแห่งศิลปะเขมรเลยครับ
อ มนะครับ
หลังจากเพลิดเพลินกับปราสาทบรรทายสีกันไปเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ก็ถึงเวลาอาหารของเราแล้วล่ะครับ แหม่แต่ว่ามื้อนี้จะเป็นอะไรนั้น ต้องรีบตามสองหนุ่มไปแล้วล่ะครับ
ลงจากเขามาตั้งไกลแล้วก็เลยอยากหาอะไรทานนะครับที่มันสุดยอดของเมืองเขมรบ้างครับพี่พี่มีอะไรแนะนำไหมครับ
อืม <laughs> ครับ มีครับ มีเลยครับ
นะครับ
เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูร้านอาหารอันหนึ่งสุดยอดในเมืองเสียมเรียบเลยอ่า
โอ้ดีนะครับ
ครับ
เป็นร้านอะไรครับชื่อร้านอะไรครับ
ร้านสวัสดีฟู้ดการ์เด้นครับ
สอ้าว
<laughs>
พี่อยู่ที่นี่เขาไม่ได้เรียกสวัสดีเขาเรียกซัวเสเดยมันไม่ซัวเสเดยฟู้ดการ์เด้นอ่ะพี่
ไม่ใช่ แต่ร้านนี้สวัสดีครับ
อ้าวทำไมอ่ะพี่เพราะว่า
<laughs> เพราะว่าเป็นร้านไทยอันดับหนึ่งของที่นี่เลย
ยิงครับ
ครับ
นี่ไม่ใช่อาหารไทยครับ
เป็นอะไรครับ
อาหารไทยไทย
เดี๋ยวก่อนครับต้องเล่าให้ฟังก่อนนะว่าฤดูการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับ
ครับ อืม
ถ้านักท่องเที่ยวมาเนี่ยนะเราไม่ต้องมากินเลยมันศุกร์เสาร์ตอนเย็น
เอาทำไมพี่ไปพูดอย่างนี้ทำไมครับ
ทำไมรู้ป่ะเออก็มันเต็มทุกที่นั่งอ่ะ
เหรอครับแล้วไอ้ปลาตัวเล็กนี่อะไรครับ
อืม ปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียมครับจากโตนเลสาบ
อืม เหรอครับเอาแล้วปลาตัวใหญ่นี่แหละครับ
อืม แม่ปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียมครับแล้วก็มีจานเอกลักษณ์นะครับของที่นี่นะครับ
ครับ อืม
เขาเรียกว่ายำปลากรอบยำปลากรอบนี่สัญชาติเขมรแท้แต่ที่ร้านสวัสดีฟู้ดการ์เด้นเนี่ยเขาเอามาปรุงให้รสจัดยิ่งขึ้นกลายเป็นยำของไทยนะครับ
อืม อ้าว อืม อืม
เมื่อสองพิธีกรของเราอิ่มหนำสำราญจากอาหารเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เขาทั้งคู่ก็จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับย่านสตรีทบาร์ซึ่งที่นี่ก็จะคล้ายกับถนนข้าวสารของเมืองไทย เพราะทั้งถนนจะเต็มไปด้วยร้านค้า และร้านอาหารตลอดทั้งสองข้างทาง และยังถือได้ว่าเป็นแหล่งศูนย์รวมของนักท่องเที่ยวก็ว่าได้ ใครที่อยากสัมผัสบรรยากาศย่านสตรีทบาร์ของกัมพูชาว่าเป็นอย่างไร ก็ลองแวะมาเที่ยวได้นะครับคุณผู้ชม
และตอนนี้ก็เกิดเป็นคำถามขึ้นแล้วนะคะ รอบนี้มีสองคะแนนค่ะ ให้ทั้งสี่คนนะคะ ช่วยกันเลือกว่าจะ เลือกเป๊ปซี่ข้อไหนเอาเลยค่ะเป๊ปซี่หนึ่งถึงเป๊ปซี่สิบค่ะ
เป๊ปซี่หนึ่งถึงสิบครับ
เก้าค่ะเก้า
เก้าครับ
เป๊ปซี่เก้าโอ้ยอยู่ตรงนี้เองแหมดีจังเลยไม่ต้องเดินมาก
เป๊ปซี่เก้านะคะ เมื่อกี้ดูไปแล้ว เห็นแล้วอยากจะแพ็คกระเป๋าไปเที่ยวกันเดี๋ยวนี้เลยนะคะ ที่เที่ยวเยอะจริงๆ น่าสนใจทุกที่เลย แต่ว่าตอนนี้มาหาคำตอบกัน เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ได้ชมกันแบบเต็มอิ่มไปแล้วนะคะ มีที่กินที่เที่ยวกันไปแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้ทั้งสองพาไปเที่ยวที่ร้านสวัสดี ซึ่งเป็นร้านอาหารไทย ที่นี่มีอาหารอยู่เมนูหนึ่งชื่อว่ายำปลากรอบ ซึ่งยำปลากรอบของที่นี่ไม่ใช้มะม่วง แต่ใช้วัตถุดิบอื่นแทน ถามว่า วัตถุดิบที่ใช้แทนมะม่วงในยำประกอบคืออะไร ข้อหนึ่งใช้มะเฟือง
อ่า อ้าวมะเฟืองจะมีมากที่สุดในกัมพูชาเรียกได้ว่าปลูกกันแทบจะทุกบ้านแล้วฮะแล้วเมื่อมีมากก็ใช้มะเฟืองนี่แหละครับมาแทนมันจะได้ไม่ต้องซื้อไงอ้าว
หรือใช้มะขามอ่อน
เพราะคนกัมพูชาเนี่ยเขาจะไม่ทานเผ็ดแต่จะทานรสชาติที่ที่เรียกว่าเป็นรสจัดนะฮะก็ได้แล้วก็เอามะขามอ่อนที่มันเปรี้ยวมากๆเนี่ยเอามาทานคู่กับปลากรอบซึ่งจะมีรสชาติออกเค็มๆเข้ากันได้เป็นอย่างดี
ใช้รสจัด เชื่อข้อนี้ดีกว่ามะกอกค่ะ
แต่มะกอกที่ว่าที่นี่นะลูกจะใหญ่กว่าบ้านเราเยอะมากนะครับและที่เขาเอามาแทนมะม่วงได้ก็เพราะว่ามะกอกเนี่ยจะมีความเปรี้ยวที่สม่ำเสมอกันเวลาปรุงพ่อครัวก็จะสามารถกะรสชาติได้ถูกต้องเพราะถ้าใช้มะม่วงเดี๋ยวมันไม่เปรี้ยวมั่งมันมั่งอะไรมั่งเนี่ยมะกอกจะเปรี้ยวเหมือนกันทุกลูกอ้าว
อ่า กะ เปรี้ยวมันมั่งเออใช่ หรือ รู้จักบอกไม่ทราบตะลิงปิง
ตะลิงปิงเนี่ยบ้านเราอาจจะหาทานยากนะครับแต่สำหรับที่กัมพูชานั้นเป็นธรรมชาติอยู่จึงหาทานได้ง่ายและรสชาติเนี่ยนะเปรี้ยวอย่าบอกใครเชียวเอามาแทนมะม่วงได้เลย
ตอบค่ะ
มีสามมะหนึ่งตะ เอาเชิญ
เสียบเล
หนึ่งแล้ว
ยเสียบไปแล้วเสียบไปแล้ว
สองแล้วเอาแบบกันหรือเปล่าไม่รู้
เออ
เดี๋ยวผมไปคุยหน่อยฮะ
เชิญเลยค่ะ
ขอคุยกับทางฝ่ายสุภาพบุรุษก่อน
ครับ
ข้อสี่ตะลิงปริงที่เลือกเพราะว่าชื่อมันแปลกหรือว่า ด้วยภูมิปัญญาความเฉลียวฉลาดของเราทั้งสองคนเอาถามหน่อย
ชื่อมันแปลกนะ
ฮะ
ชื่อมันก็แปลกเลยครับแล้วก็เคยลอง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 กินดูครับมันจะเปรี้ยว
เป็นไงฮะ
ไปกินที่ไหนตะลิงปริงถามจริง
ๆที่ระยองครับ
อ่าฮะคุณรู้ไหมว่าระหว่างที่คุณตอบนะสุภาพสตรีเขาซิบซิบกันไงไหมวะ เฮ้ยเอาแล้วเดี๋ยวมันตอบข้อไหนเราตอบข้อนั้นเลย
ผมว่าแล้ว
แต่คุณยืนยันว่าข้อสี่ตะลิงปลิง
ฮะ
แน่นอนอืมแล้วเกี่ยวกับเรามีปลิงไม่เกี่ยวนะ
ไม่เกี่ยวฮะ
ไม่เกี่ยวฮะอ่ะเป็นไงครับ ข้อสี่
ก็ก็
ตามแบบสุภาพบุรุษเขาหรือเป็นความคิดของเราเอง
ไม่ใช่หนูหนูรู้สึกว่ามะเฟืองมัน มันไม่น่าจะแบบว่ามาใส่กับพวกยำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อย่างมะขามอ่อนเนี่ยบางทีถ้ามันแก่มันก็จะขม
มันไม่เข้ากัน
อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ก็เขาชื่อมะขามอ่อนก็ไม่ได้ใช่มะขามแก่เนี่ย่
ไม่ใช หมายถึงว่ามันจะแบบ
มะกอกมันก็บางๆเนื้อ
มันจะขมอ่ะ
มะกอกมันก็เนื้อมันบางๆไม่น่ามันเปรี้ยวไป
โอ้แล้วน้ำมัน เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยชื่อมันก็แปลกดีอะไรอย่างเงี้ยก็ลองดู
ตะลิงตะลิงปิง
เออเหมือนกันเลยนะ
จริงๆแล้วด้วยความแปลกถึงเลือกค่ะ
เลือกเรื่องความแปลกแล้วทาง
ค่ะ
พูดตั้งนาน
เชียงใหม่เชียงใหม่มีไหมตะลิงปลิง
หนูยังไม่รู้เลยว่าลักษณะมันเป็นยังไงค่ะตะลิงปิง
นี่หนูเป็นคนเชียงใหม่จริงป่ะ
ใช่ค่ะคนเชียงใหม่
ผมไปเชียงใหม่เนี่ยสาวๆ
มีเหรอคะตะลิงปิง
ไม่ฮะสาวๆเชียงใหม่เขาชอบชมผมเวลาผมเดินไปไหนไปจีบเขาเนี่ยเขาจะ
จริงเหรอ
ถามว่าโอ้ยไปไหนมาวอกเท่าอันนี้แปลว่าหน้าตาดี
บอก
บอกเท้าเหรอ
แปลว่าอะไรจ๊ะ
วอกเหรอคะเออ
วอกเท่าแปลว่าเท่าหัวงู
อ๋อ
อะไรประมาณนั้นนะคะ
ไปเลยไปเลย
แหม ยังอุตส่าห์ไปถามน้องว่าเขาแปลว่าอะไรโอ
ก็คุยไปคุยมากำลังจะขอเบอร์โทรเลยคุณตั๊ก
้แต่เขาบอกว่าเท่า มาเบรกเบรกไว้ก่อนเลยแม่
แหม
อ่ะตอบกันมาเรียบร้อยละ เดี๋ยวจะเฉลยให้ฟังสิ่งที่เขาแทนมะม่วงในยำปลากรอบจานนี้ของร้านนี้เนี่ยนะจริงๆแล้วเขาใช้ มะกอกค่ะผิดหมดเลย
โอ้ย
เขาใช้มะกอกเมื่อกี้คุณโน้ตบอกเลยว่าความเปรี้ยวของมะกอกสม่ำเสมอกันอ่ะไปดูคำเฉลยเลยค่ะ
ไปไป
เรามาดูคำเฉลยกันนะครับ ว่ายำประกอบของร้านสวัสดีที่เมืองเสียมเรียบนี้นะครับเขาใช้อะไรแทนมะม่วงครับอื
ครับเนี่ยจานนี้ที่อร่อยๆที่ผมเพิ่งทานไปเมื่อกี้นะครับท่านผู้ชมอ่านี่แน่นอนแล้วว่าใส่ปลากรอบลงไปนะครับแล้วเขาใส่อะไรลงไปครับคุณน้องครับ
ม ถามเลยอืม
มะกะค่ะ
มะกะ
มะกะหรือเรียกภาษาไทยว่าอะไรครับ
มะกอกค่ะ
อ๋อมะกะหรือมะกอกนั่นเองอะครับอืม
มะกอก อืม
นี่นะครับนี่ครับนี่คือมะกอกทราบไหมครับว่าสาเหตุที่เขาใช้มะกอกเพราะอะไร
อืม
การใช้มะกอกจะทำให้มีความเปรี้ยวคงที่ตลอดเวลาไม่เหมือนการใช้มะม่วงนะครับเขาใช้มะม่วงแล้วมันเดี๋ยวจะเปรี้ยวไปจืดไปเนื้ออีกก็มันไปนะครับเขาก็เลยใช้มะกอกของท้องถิ่นของที่เมืองเสียมเรียบนี่เองเลยครับอื
นะนั่นคือเหตุผลทั้งหมดครับท่านผู้ชมครับ
ม ใช่
คำเฉลยก็คือมะกอกหรือมะกะนั่นเองเข้าใจไหมกะ
เข้าใจค่ะ
มะกะหรือมะกอกนั่นเองเห็นไหมคะคำเฉลยของเขาอ่ะสรุปคะแนนในรอบนี้คุณโอคุณเอ๋ศูนย์คะแนนค่ะ และคุณต่อคุณเอเอก็ศูนย์คะแนนค่ะ ยังมีคำถามอีกเยอะ
ครับยังมีคำถามในช่วงหน้านั้นจะมีคำถามแต่ละข้อกับคะแนนแตกต่างกันไปแต่ย้ำสักนิดทุกคะแนนมีความหมายสำหรับเงินรางวัลสะสม
นะคะ นะคะ
วันนี้ต้องขอบคุณหม่อมหลวงอิงค์ด้วย
นะคะคุณอิงคุณเอกด้วยขอบคุณมากอ้าวพักกันสักครู่เดี๋ยวพบกันในช่วงต่อไป
ครับ